เพื่อนๆเคยเห็นไผ่ตายขุยกันไหมคะ นี่ก็คือไผ่ที่สวนนะคะ ตายขุยไปแล้วค่ะ ก็คือตายขุยก็คือไผ่เขาออกดอกนะคะ แล้วก็ตายค่ะ เดี๋ยวพอถึงหน้าฝนนะคะ เมล็ดของเขาก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะคะ หรือถ้าไผ่เขาสมบูรณ์เราก็สามารถเก็บเมล็ดเขานะคะ ไปเพาะหรือไปขายต่อได้ค่ะ แต่ดูแล้วนะคะเขารู้สึกว่าเมล็ดเขาร่วงหมดแล้วมั้งนี่ <laughs> ทุกคนก็ไผ่นะคะ อายุของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันแล้วแต่ชนิดของไผ่นะคะ ถ้าเป็นไผ่ป่าเนี่ยอายุประมาณ 60 ปีก็จะมีดอกเนาะ ถ้าเป็นกลุ่มไผ่ซางนี่ประมาณ 40 ปี ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง 32 ถึง 60 ปีนะคะ นี่ที่บ้านใครมีไผ่บ้างคะ คอมเมนต์ให้ฟังใต้คลิปนี้ใครเคยเห็นอะไรแบบนี้บ้าง เขาแห้งหมดเลยนะคะ กอของเขาดูสิ เราสามารถตัดมานะคะ ไปทำฟืนนะคะ หรือไปเผาถ่านตอนที่เขาแห้งแล้วก็น่าจะได้ นี่ต้องลองนะคะ ใครเคยทำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ฟังด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้รถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ